มา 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 มา
อีหยังซ่าง
เบิ่งเอานี่
เปิดดู
เบิ่งเอานี่ เบิ่งเอานี่
อีหยังอันนี้ อีหยังอันนี้ นี่ นี่
ฮะ
เห็ดบ่
เห็ด
ป๊าด พี่จ้า พี่ อู้ มาแล้วจ้า อุ้ย ซ่างจนฮ้องเสียงหลง ป๊าด พี่ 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 อู้ย ความอลังการมาแล้วเด้อจ้า พุ่น ไข่ละโงกยักษ์ ป๊าด ทยอยออกแล้ว หน่อยได้สันได้ลุ้นนำกันเนาะซ่างเนาะ
เบิ่งกันไกลๆ ที่ละความงามสาวฝน
แต่ได้ยินข่าวเขาเก็บมานี่สองมื้อแล้วเนาะ
แม่นครับ
พอแล้วจ้า หุ่นทางพุ่นกำลังเป็นไข่
มา
อุ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันอาทิตย์วันที่ 6 กรกฎาคม 68 จ้ะ มื้อนี้ขึ้นมาส่องภูทางบ้านสังหอมจ้ะ ก็มาลุ้นมาชมกันว่าสิโชคสิหมานบ่จ้า ไปจ้า ไปลุ้นไปรับชมกันเลยจ้า เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขจรนี่เอาไปก้อยเนาะซ่างเนาะ
แม่นครับ
แนะนำหนึ่งก้อยจ้ะนี่ แซ่บ โอ้ย ใหญ่คัก อ้าว ย่างมาพ้อละโงกจิ๋วเลยจ้ะ เป็นลิปสติกหน่อย เอาลิปสติกใหญ่ซะพี่
เอาอยู่บ่บาน
เอา เอา หายากจ้ะ พอแล้วจ้า หุ่นทางพุ่นกำลังเป็นไข่
มา
อุ้ย เฮ้ย งามๆ เลย ตัวนี้เป็นละโงกส้ม
พาปีนภูปีนเขาอีกแล้วเด้อครับผม มื้อนี้มาทางบ้านสังหอมนะสาวฝนเนาะ
จ้ะ ไปเราไปลุ้นเพื่อสู้กันน้องนิกเนาะ
แม่นครับ
แยกกันจ้ะมื้อนี้
ไม้ใดเดี๋ยวจะสิเว้าสู่กันฟังเนาะ
แม่นจ้ะ
สร้างมาส่งข่าวพี่สาวน้องนำเด้อครับ ถ้าเกิดเลาะไป ถ้าเกิดเห็ดเป็นตะคือหรือว่าออกหลายก็สิเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
ลุ้นนำกันครับไปเรื่อยๆ ว่าสิโชคหมานส่ำใด สิพ้อหมู่ใหญ่ๆ งามๆ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง หรือว่าให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาได้รับชมบ่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันครับ โอ้ย
อันสิขึ้นซะ
ฮะ
แตกไปเลยเนาะในดินเนาะ
แม่นครับ
นะ บ่ไหวตัว
แล้วว่าสิตั๋วให้ย่างอีกบ่
ถึงขจร โอ้ ตัวนี้หาบ่ได้
โอ้ยครับ
บานก็สิเอาเนาะ
ไปตำป่นเด้อครับผม
โอ้ย บานมื้อเช้านี่ ตายเด้อ
ตายเด้อสาวฝน
อย่าบานหลายๆ เด้อ ฝนตกหึมหลายเนาะ บ่ฮู้จักสิไปทางใดจ้ะ ว่าบ่ฮู้จักหลายหน่วยภู
อ่ะ ตามลุ้นนำกันอีกครับผม
ผึ้งเลือดขาใหญ่แฮงเลยจ้ะ ผึ้งดำจ้า ทยอยออกแล้ว หน่วยหลายส่ำใดลุ้นนำกันเนาะสร้างเนาะ
เบิ่งกันไกลๆ ติละความงามสาวฝน
แต่ได้ยินข่าวเขาเก็บมานี่สองมื้อแล้วเนาะ
แม่นครับ
มื้อละ 2-3 โลอยู่จ้ะ แต่ละคน
ทำความสะอาดดีๆ นะ เอาอยู่บ่นี่
เอ้า ปิ้งตำป่นแซ่บให้เด้อนี่
มา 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 มา
อีหยังสร้าง
เบิ่งเอานี่
เปิดเด้อ
เบิ่งเอานี่ เบิ่งเอานี่
อีหยังอันนี้ อีหยังอันนี้ นี่
ฮะ
กำลังเห็ดบ่
เห็ด
ป๊าด พี่จ้า พี่ อู้ มาแล้วจ้า มาเก็บซะฝนจับอันนี้
เป็นไงครับ
สร้างเอ้ย
เห็ดละโงกเหลืองหมู่นี่
คือออกเลยค่ะ อุ้ย รอบนี้
ป่าธรรมชาติเด้อครับผม เห็ดจังหวัดอุบล อำเภอบุณฑริกบ้านเฮาครับ เห็ดภูครับผม
ภูบ้านสังหอมนะ
แม่นครับ เบิ่งการเกิดของเพิ่นติล่ะ จะว่าเป็นจั่งใดสาวฝนเกิดแนวนี้
สุดยอดเด้อสร้างเอ้ย โอ้ย คือพ่อแล้วเพิ่นได้มื้อละ 3 โล 4 โลเนาะ
แม่นครับ กับความฉ่ำ ความงาม สุดยอดแฮงเนาะ
จ้ะ สาเนี่ยเด้อจ้ะ มันเปื้อนเนาะ
แม่น ค่อยๆ เฮ็ดเอาเด้อสาวฝน เปื้อนแฮงเลยนี่ เพิ่นอยู่ใต้ใบตองเด้อครับผม ตามที่พี่น้องได้เบิ่งตอนเฮาเปิดเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ ย่างมาใบตองตูนๆ เนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
ดอกบ่แม่นน้อยๆ เด้อครับ บ่แม่นว่าผมถ่ายไกลถ่ายหยัง ไกลเติบครับ
สมบูรณ์แฮง
แม่น สวยงามอีหลีครับผม ตามหาให้รับชมเด้อครับ เป็นหมู่งามๆ เนาะสาวฝนเนาะ
เอาไข่ก่อน
นี่ครับ
ขนาดไข่ยังเป็นจริงๆ กัน มาบ่ได้ ถืกกินจนเบิด
รอบนี้สิแซ่บแน่บ่
สุดยอดเลยเนาะ
แม่น
นี่ดอกหนึ่งจ้ะที่นี่ หนึ่งจุ่ม เห็ดเผิ้งดำจ้ะ
บรรยากาศเป็นจั่งใดล่ะสาวฝน คือแดดแฮงเด้อมื้อนี้
ดี ดีแล้วเนี่ยนี่เนาะ
ใช่ล่ะเห็ด ทางในพุ้นน่ะ
มันเด้อ โอ้
ไป ย่างไปเบิ่ง ครับ ใส่เนาะ
แกงแซ่บเด้อ เห็ดสนิท
มีอีกบ่ล่ะ
แกงขึ้นแล้ว โอ้ ขึ้นเนาะ เจอฝนเนาะ
ใช่ล่ะ เท่าทิ่มบ่ นี่หยังวะ เห็ดบ่
เห็ดติ
โอ้ย เอา ก็เลย
งาม นี่หยังมัน
ใช่
เห็ด
เอา คือเหลือแต่หัว
เตะ ออกมาฟังพี่เลยจ้ะ เอ้ย ปาน ของแซ่บถืกกินเลย
ช่วงคืออยู่บ่เจ้าวะ
จะเริ่มออกแล้วจ้ะ
เนาะ ลุ้นนำกันเรื่อยๆ เด้อครับ แต่ว่าก็พอได้เก็บได้แกงอยู่เนาะ
เริ่มออก โซนเพิ่นสิพันออกเนาะ แม่น โซนที่เพิ่นออกคักๆ ก็พี่น้องเพิ่นนอนไต่เบิดจ้ะ
โอ้ แสดงว่าเขาเริ่มขึ้นหูหลายแล้วเนาะ
จ้า
พี่ๆ อย่าซูมติล่ะ
เห็ดอะไร คืองามแท้เนาะ โอ้โห ของอะไรซะ
ระโงกขาวที่นี่
เนาะ
แม่นเนาะ
โอ้ แม่น
ข้างหน้าก็แม่นเด้อครับผม
ส่งสิมาจะดอก
เกิดเลิกเด้อครับ
เหงานี่สร้าง ภูเข้าไปเมื่อวานก็ออกหลายเนาะ ภูบ้านน้องเมฆเนาะ
แม่นครับ
เป็นไข่แซวอยู่จ้ะ
จะได้กะสิมาซ่อมให้แต่ละภูกะถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เลือกเอาเนาะ
แต่ว่าภูนี่ส่งบ่คือ เพราะว่าคนหลายนะ
แม่นครับ
ก็สิเปลี่ยนใหม่จ้ะ อ้าว
เป็นจะได้สะพอน
ส่งคือแล้ว เห็ดแสบบ่รอบนี้ เนาะ
ไข่
สงสัยสิแสบแฮงเลย
เอาทิ้ง เอาทิ้ง
เอาทิ้ง
เออ เอาไว้ไม่เชื่อแล้ว เหลือแต่ดอกเพิ่นงามๆ ช้าๆ ก็ได้เท่ากัน ใจเย็นๆ มันเปื้อนแฮง
ถึงสิขึ้นดอกก็บ่งามดอก เพิ่นถือกินเนาะ
แม่นครับ นี่เบิ่งทีละ
นี่ทีละจ้ะ เอ้ย ถ้าไปถือกินเบิ่งเด้นี่ งอกยักษ์ได้เลย นี่ก็ปาดออกดีๆ จ้ะ เอาไปไหนมาให้เป็นเสือ
แม่น
พอแล้วจ้ะ ส่งสิคืออยู่เนี่ย
เต็มมือนี่
เต็มเตี้ย โอ้ โอ้ สิมานแล้วละ มาน มาน มานเด้อจ้ะมัน สาวฝนสิมาพามาเบิ่งของแท้ อุ้ย สร้างจนฮ้องเสียงหลง อ้า พี่ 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 อุ้ย ความอลังการมาแล้วเด้อจ้ะ พุ่น ไข่ละโงกยักษ์ ป๊าด โอ้ยเนาะ เจ้าที่ก็นอนเลย กินตัวเจ้ากินเด้อ ขอเถอะ นะ
เอาครับ มาตามเห็ดละโงกขาว ให้ผู้ใหญ่แม่ใหญ่ได้เบิ่งเด้อครับ ของสวยของงามเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ เห็ดละโงกขาวงามๆ ฉ่ำๆ ครับ ละโงกคั่งครับผม จะได้ก็ซอยไลค์ซอยแชร์แหน่เด้อครับผม ผู้ใดที่เข้ามารับชมเนาะ สาวฝนเนาะ
รอบนี้นะสิเป็นรอบสุดท้ายนะ
แม่นครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อครับ ทุกการติดตามครับ ขอบคุณไปสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ สาวฝนเนาะ ที่รับชมครับ จ้า จะได้ก็ซอยเป็นกำลังใจให้ช่างกุ้งกับสาวฝนแหน่เด้อครับผม ไป พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาไปเบิ่ง
ที่สร้างเหยียบเพิ่นเห็นหมู่กลุ่มใหญ่แฮงจ้ะ
เบิ่งกันครับ
เอาให้เบิดเลยเนาะ
สาวฝนเก็บภาพแล้วแม่นบ่
เก็บแล้ว
บ่ เอาเลย
ฝนนึกว่าสร้างเป็นหยัง เพิ่นจูมเบิดเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
จูมเบิดสุดยอดแฮงเด้อครับผม
อลังการสุดๆ แล้ว
ครับ
เห็ดรอบนี้ทรงสิแซ่บเด้อจ้ะ บ่จักมดจักหอย จักกิ้งกือ ป๊าด ที่เคาะนี่บ่แม่นหยังนะจ้ะ มด
กำลังงะมื้อเช้านี่ว่าจักเถอะ
แม่นจ้ะ
ค่อนสิแจ้งนี่เนาะ
แม่น เอ้ย แบบเต็มมือดีขนาดเลย นี่ อุ้ย เสียดายเด้ ลักษณะฝนตกดีเพิ่นสิเป็นทรงนี้แหละจ้ะ
แม่นครับ
ถือกิน
หัวหักหัวคอนไปเลยครับ ที่พี่น้องรับชมอยู่นี่มีแต่เห็ดระโงกขาวเด้อครับ ทางหน้าแม่นเบิดเลย
ขาวขาวจ้ะ
นี่ ผมสิไล่ให้เบิ่งครับ สาวฝนไปเลยครับ ลูกหลานก็ตื่นเต้นแน่เนาะ สาวฝนเนาะ จ้า กำลังผ่อรอเพิ่นครับ
รอคอยมาโดนเนาะ
แม่นครับ ถ้าผู้ใดบ้านใกล้ภูฮู้จักหมายนี่ก็ขึ้นมาเด้อครับผม สำหรับเอฟซีบ้านใกล้ภูหรือว่า อันนี้เบิ่งพื้นที่ก็ฮู้จักแล้วเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ขึ้นมาเด้อครับผม บ่แม่นหยังดอก ย้านมันบานก่อนเนาะสาวฝนเนาะ ย้านเพิ่นบานก่อนเนาะ จ้ะ นี่ครับ ขึ้นมาเก็บมาชมครับ ความงามเบ้อ
โอ้ย งูยักษ์ของแท้
เต็มมือเลยล่ะ
สุดยอดแล้ว
เอ้ย เอ้ย
ใหญ่แฮง
สุดยอด
โอ้ คนเก็บยังสั่น
มีอีกบ่บัดนี้ มีอีกบ่
เอากันจ้ะ แต่ว่าระโงกหยัง แม่นบ่
ขาวแล้วนะ
หรือบ่แม่นเด้ซะ
ฮะ
อันตราย
แม่นบ่ โอ้ยครับ ไว้ใจบ่ได้เด้อครับผม
เอ้ย
พี่ครับ
อู้ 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 คือกันแฮงเนาะ
แม่น พาเบิ่งนั่น น่ะ
โอ้ย บางคนบ่ฮู้เนาะ โอ้ย ตัวนี้พัดแม่น
ตัวนั้นแม่นบ่ นี่ครับ ลักษณะการแม่นเบิ่ง
เดี๋ยวสาวฝนให้เบิ่งความแตกต่าง นี่ ตัวนี้ระโงกขาว
แม่นครับ จะมีดอก
ตัวนี้ไม่ใช่
แม่นครับ อ่ะ แม่นบ่น่ะ นี่ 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 นี่
นี่เฮาอยู่นำกันจังซี่ เฮาต้อง
ปาดเบิ่งครับ นะ แม่น นี่ครับ
มาขาว
จะขึ้นดอกเลยนะครับผม เป็นไง
เต็มกำมือ โอ้ย บ่กินข้าวก็ได้แนวนี้ ไปทางใดก็หมานอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับ
ใหญ่ๆ เขาก็เอิ้นกำลังว่า ลืมตา ลืมตา นี่จ้ะ
จะได้เนาะสาวฝน
เป็นบานนะ
ขึ้นบ่สุด
เฮ็ดให้ขึ้นผ่าฝนเลย อยากขึ้นแฮง
แม่น เอาได้อยู่บ่
ไปเบิ่งที่ไหน เห็ดนะ เลิกเนาะ
แม่น
แม่นเห็ดอยู่บ่ล่ะซะ
เห็ดแล้วนะ เห็ดระโงกเหลืองติ
นะ อีหลี
เหลืองหุยเลยหัว
กำลังดี
สุดยอดเนาะ
อ๋อ
ทางหน้าแม่นหยังเนาะ
สุดยอดที่ละ บานเบิด
เก็บไว้เป็นเสื้อเนาะ
จ้ะ
พี่ครับ ผมจะให้ชมเด้อครับ คันมาทัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดล่ะครับผม
ออกไปจ้ะ
บ่ทันปะติดปะต่อ <laughs> กำลังขึ้นนี่นี่เฒ่า นี่แม่ดอกยังฉ่ำๆ อยู่เนาะ
จ้ะ โอ้ย งามเลยจ้ะ อยากจะส่วนมันเนาะ
แม่นครับ หวาน เป็นไดล่ะสาวฝน
โอ้ย ก็ย่างไกลเติบเนาะ
แม่น
ไปทางหน้าเลย
แม่นหยัง แม่นอยู่ ไข่ แม่นอยู่เฒ่า
ต้องพิสูจน์
แปลกๆ แต่ว่ากลมๆ นี่สิแม่นกว่า แต่ว่าเบี้ยวๆ นี่เป็นจั่งใด น่ะ นี่
ดอกร่วงอยู่เลยอันนี้
อันตรายเนาะ
ดอกเดียวแต่งามให้มาสั่งนะ
แม่นแล้วครับผม มาพ้อกันก็จะได้สาวฝนบัดนี้
หากลับลงเมือเนาะ
นี่ครับ
คือแล้วจ้ะ คือแล้ว ยังเหลืออยู่ แต่ว่าบาน บานน้อยๆ กำลังแตก สีเหลืองแล้วจ้ะนี่ มา บานเบิด นี่
ใส่นี่บ่ ทางหน้าเอาบ่
เอา ผึ้งดำจ้ะ
เอาได้บ่ล่ะ
บ่
เอานี่ให้แน่นี่ นี่เด้
โอ้ย สะพคือบ่เห็น บังบ่
บังนี่ล่ะ
อีหยังซั่น
ใช่
ใช่ ใช่ เห็ดปวก
เห็ดปวก นี่เดอกจอบบี้ถิ่มเนาะ
แดงขาลาย ผึ้งแดงจ้ะ เห็ดผึ้งแดงจ้า
ออกใหม่เนาะ
จ้ะ ค่ะ นี่ กุ้งแดงจ้ะ แดงขาลาย ขาคือหอม หอมแล้ว
โห น้ำเลยล่ะ
เสียดายเด้
เอาดิล่ะ ได้บ่
ได้
ปาดเอาโลด
หนึ่งดอก สองไข่ หมวกขาวจ้ะ
โอ้ ตากล้องตกกกไม้
เกือบหงายหลังลงจ่ายเนาะ หลังเอ้ย
โอ้
โอ้ ขึ้น จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องสรุปยอดเห็ดมื้อนี้จ้ะ ก็ถือว่าโชคว่าหมานว่ามีความอลังการให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่จ้ะ มื้อนี้โชคหมานแฮงเนาะจ้ะ ขึ้นทางภูบ้านสังหอมจ้ะ มีแต่เห็ดระโงกขาวคังจ้ะพี่น้อง พ้อมื้อนี้สุดยอดเลยจ้ะ ก็ระโงกเหลือง ระโงกส้มได้ทุกชนิดอยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งก็บ่หลายเนาะจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดให้เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนพาพี่พาน้องขึ้นภูใดพิกัดใดหมายใดอีกจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า